สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ปามากินตำหนวดหมึกครับ ตำหนวดหมึกนี่หมึกนี่ก็ลวกไว้แล้วครับ ตำหนวดหมึกใส่บักเขือเทศ แล้วก็อันนี้ผักครับมีผักแขผักกาดบักแตง ครับ มาเอามาพอวิธีการตำเลยครับตำคือตำยังตำบักเขือเทศบ้านเฮาได้นะครับพี่น้อง ลำแรกใส่หอมเตรียมลงไปเลยครับ หอมขาวนะครับ ครับ ใส่หอมขาวไปก่อน ครับนี่เราใส่ตึงสองพริกนะครับพริกแห้งกับพริกดิบนะครับ เลย นี่ นะครับพริกดิบ ขี้หนูนะครับ ใส่ไปเลยครับเอาเผ็ดๆเลยครับ แซ่บๆเลยครับ นี่เอาตำพริกได้ละเอียดมาให้บดีก็เอาแล้วครับใส่ปลาทูลงไปแล้วครับ ครับใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ตามสูตรกันเลยครับ เดี๋ยวเป็นโคเป็นคาบนะครับ คือดี ครับตำแล้วกับนี่เอาปรุงเครื่องครับใส่น้ำห้า น้ำปลาร้า นี่เป็นแนวนัวครับแนวเค็ม ใส่ไปนี้ก่อนสองปากเกิงเอา เก็บก่อน มะนาว ครับ เลย โอ้โห ใส่ส้มขนาดละ น้ำลายก็ปูแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ของหวานครับ ผงชูรสใส่ไปเลยครับ ถ้าผมใส่นี่เขาต้องมีคนรับตาแล้วนะครับ หนึ่งช้อนโอ้โอ้เลยครับ อ่ะ ตัด น้ำตาลปี๊บให้หน่อยนะครับเหมาะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวตัวหาช้อนครับพี่น้อง ครับน้ำตาลปี๊บนะครับเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป มักหวานนักก็ใส่นักนะครับมักหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่นะครับ เอาละครับ ขนาดฝนตกแล้วไหมนะพ่อแม่พี่น้องยังห้อนขนาดอะเดี๋ยวนี้ ไอ้ห้อนโอ้ห้อนใจก็ฮะ มะเขือส้มนะครับใส่ไปแล้วครับมะเขือ อืมมะเขือนะครับมะเขือพลอย ใส่ลงไป เลยครับ นะครับเส้นหมูก๋วยเตี๋ยวครับ ใส่ไปสักหน่อย ใส่ไปเลย ยังตำยังตำประเทศบ้านเขานะครับพ่อแม่พี่น้อง เอิญหวันหนวดมึกมันมีสักกิโลเลยครับ อืม หอมก๋วยเตี๋ยวศูนย์นะครับ ดู ครับโอ้ ครับใส่ลงไปหน่อยนะครับ เอาละเดี๋ยวจะเก็บแล้ว ครับต่อไปพระเอกของเขานะครับ หนวดปลาหมึกนะครับ ซอยไปตินใหญ่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องปะโทมันดูต่างกุ้ยเลยครับ ดู ใส่ลงไปแล้วครับ คนเข้าหืมเข้ากันสักคำนะครับ ต้องตำละ โคกก็น้อยเห็นนี่โคกใหญ่ก็อยู่ของตีมนะครับ สอกศอกหน่อยต้องสุดยอดครับ ครับ ต่อไปก็ผักจีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะครับ ใส่บะชอบใส่บะต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่ใส่ลงไปเลย คนให้กำกดหม้อ หอมครับพี่น้อง นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็จัดใส่จานนะครับพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวไปกินตำ ตำหนวดหมึกด้วยกันครับตำหนวดหมึก ไอ้นรกแตกครับเมนูนี่นะ จี๊ดจ๊าดถึงใจมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมา แล้วละครับ มากิน ตำหนวดหมึกด้วยกันครับมาลองเลย จอด ครับ บอกก็
เอ๊ะ โอ้สนใจเลยเนาะ สมอ ข้าวเลยเหรอ
โอ้ตัว มา
อร่อยเหรอ พานม
มา บัว อันพักกระถินได้เห็นตะเอียครับแต่งกี้ก่อน เนาะ
โอ้ นี่จะมีมาห้ามไหมล่ะ
ครับนะ เนาะเนาะขนาดพี่น้องเลย อืมเนาะ กาดนะครับผักแกครับ ใส่สองอย่างเลยเนาะ เอาละ เหงื่อเริ่มไหลแล้วครับ โอ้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 ปลาหมึกตก มาฮะ
โอ้โอ้ใหญ่ๆจ้ะ
อืม ไม่ขนาดพอไปเนาะ ครับ <coughs> อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับครัวบ้านนอก ฝากติดตามด้วยนะครับกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทางแฟนเพจ Facebook ก็คือครัวบ้านนอกนะครับ แล้วก็ทาง YouTube ก็ครัวบ้านนอกนะครับ ได้ทาง YouTube Channel นะครับ ครัวบ้านนอกเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้ไปก่อนครับฮ้อนขนาดถึงฮ้อนถึงเพชรครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้อง อืม